มาจองตั้งแต่ยังเป็นดินอยู่เลย
ตัดสินใจแค่วันเดียวผมซื้อเลย
ราคาย่อมเยา
อืมอืม
มาจบที่ เคแกรนด์วิล
จองตั้งแต่ยังไม่เห็นรูปร่างอะไรเลย
บ้านคุณภาพดีเหมือนเกรดแบรนด์เนม
ผ่อนดินมาปีหนึ่งเลย
ฟังไม่ผิดหรอกค่ะ จองกันมาตั้งแต่เป็นดิน เพราะคุณลูกค้าเนี่ยไม่ได้ซื้อแค่บ้านนะคะ ลูกค้ามองเห็นโอกาสเรื่องแรกเลย คุณลูกค้ามั่นใจในโครงการของ K Grand Ville เพราะเราไม่เคยทิ้งลูกค้าเราดูแลลูกค้าอยู่ตลอด เรื่องที่สองเนี่ยสำคัญสุดๆเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นโอกาสเดียวที่คุณลูกค้าจะได้เลือกทำเลของแปลงที่อยากได้มากที่สุด โดยเฉพาะยิ่งในมากเท่าไหร่เนี่ยคุณลูกค้าแย่งกันเลือกเลยค่ะ แม้ว่าจะยังไม่เห็นอะไรก็ตาม เรื่องที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของคนฉลาดซื้อค่ะเพราะเลือกก่อนเนี่ยจะได้สร้างกำไรในอนาคต แล้วคุณลูกค้าคิดดูสิคะว่า เมื่อโครงการเสร็จสวนเสร็จ สาธารณูปโภคเสร็จทุกอย่างเนี่ยใช่ไหมคะ ตอนนี้บ้านราคา K Grand Ville ที่โครงการสี่เนี่ยปรับขึ้นมาเป็นรอบๆรอบนี้น่าจะรอบที่สี่แล้วค่ะพี่แดงอยากจะกระซิบว่าเราเหลือบ้านบนทำเลทองอีกเพียงแค่ไม่กี่หลังแล้วนะคะ รีบเลยนะคะ ก่อนที่ทำเลเหล่านี้จะถูกจับจองไปหมดราคาขยับขึ้นไปจากนี้แน่นอนค่ะ